ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเร็วลมพญานะครับ เป็นท่าเรือข้ามไปเกาะเต่านะครับ ตอนนี้เราก็ เอารถมาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จอดรถก็วันละห้าสิบบาทนะครับ เราไปสี่วันก็สองร้อยนะครับ ท่าเรือเราก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ลูกค้านักท่องเที่ยวก็รอขึ้นเรือกันนะครับ ก็เดี๋ยวทางซ้ายมือก็จะมี จุดลงชื่อนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในช่องเบอร์สองจะเป็น จุดเช็คอินนะครับ confirm การขึ้นเรืออีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ แอน
แนะนำที่ว่าเรากำลังจะไปข้ามเรือ
วันนี้เราจะกำลังจะไปข้ามเรือนะจ๊ะ
เป็นไง
ตอนนี้เราถึงเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำใหญ่มาก ไปแล้วกระเป๋า
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือเรียบร้อยแล้วครับ ข้างล่างก็จะเป็นเป็นแอร์ข้างบนพัดลมบนสุดเพดานก็ลมทะเล นี่นั่ง ติดกับ หน้าต่างเลยนะครับผม
ตอนนี้อยากนั่งข้างบน
โอเค เดี๋ยวเรือออกค่อยเดินไปเล่นได้ลูกไม่เป็นไร
Should you need any assistance, please feel free to contact us at our service counter. Thank you for your attention. สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่านครับกัปตัน ไปยังเกาะเต่ากรุณานั่งรออยู่บนเรือครับเกาะเต่าจะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่เกาะยวนนะครับ เกาะยวนจะถึงก่อนเกาะเต่านะครับ อันนี้ก็แวะส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ดูน้ำนะครับใสมากครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปเกาะเต่านะครับ เราท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ อากาศเป็นไงบ้างครับคุณแตนตอนนี้ ร้อนก็สู้ไม่เท่าอยุธยาอยุธยาร้อนกว่านะครับที่นี่ยัง ชิวๆ เอาพี่ปัง จะเมาแค่ตรงเนี้ย จะเมาแค่ตรงเดินไปเดินมานี่ดิ ลมเย็นมากเลย แน่ดูดูดูพี่ปังดูลม ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับเกาะเต่า ตอนนี้ผู้โดยสาร ตอนนี้เราก็ลงเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงฝั่งแล้วนะครับเกาะเต่า เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถสองแถวนะครับ ที่ เราได้จองไว้กับทริปดำน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับบิ๊กบับเบิ้ลมารับแล้วครับผม
โอ๊ย แม่หนูนั่งด้วย
เดี๋ยวเราก็ไปโรงแรมใช่ไหมครับ
ครับ แล้วหนูก็จะเปียก
พอดีวันนี้ก็มีสงกรานต์ด้วยนะครับก็พี่เขาบอกเปียกนิดหน่อย เราทนได้อยู่แล้ว
ร้อน
นะครับเราก็ ไปเลยโรงแรมกันนะครับ ตอนนี้รถก็มารับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับวันนี้พร้อมเปียก อยากเปียกอะอยากเปียก โอ้โห เย็นชื่นใจ โอ้ยโดนแก๊งใหญ่เลยข้างบนโอ้ เป็นครั้งแรกที่ผมมานะครับเกาะเต่าสนุกดีนะครับผม โอ้โห นี่ครับ สนุกเหมือนอยุธยาเลย โอ้ เฮ้ยชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจไหมจ๊ะ อันนี้โซนที่เรามาก็ เย้ โอ้ ก็ต่างชาติก็เยอะนะครับนี่ถึงแล้วนะครับโรงแรม บับเบิลบังกะโลบายใบบัง ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ลงไปเช็คอินกันครับผม มาแล้ว ที่พักครับ สวยงามร่มรื่นนะครับผม บริการดีครับประทับใจ น่าอยู่มากเลยครับร่มรื่นดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักแล้วนะครับ โอ้สวยดีนะครับผม ห้องก็กำลังดีครับนอนสามคนพ่อแม่ลูกครับ มันติดกับเขานะครับตรงนี้ นี่เป็นที่ตากผ้าก็จะมองเห็น มันสร้างอยู่บนเขาหลายเขานะครับโอ้ยลื่น ห้องน้ำ โอเค นี่ถ้าเราเดินออกไปก็จะเจอ ชายหาดเลยครับ อืม โอเคเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับเปียกหมดเลย นี่ สไลด์มั่งดิ สไลด์มั่งดิ ทะเลสวยบอ ทำไมหน้าเป็นงี้ อาการจะพัก
แล้วบอร์ดอะบอร์ดของเราอะไม่ได้เอามา
บอดอยู่ที่รถยนต์ ก็หนูไม่เตือนน่ะ
ไปตรงโน้นเลยนะ
น้ำใสเปล่า ตอนนี้ก็ ห้าโมงสี่สิบแล้วนะครับก็เกาะเต่าว่า คนก็มาเล่นเรื่อยๆนะครับ น้ำค่อนข้างอุ่นมากเลยนะครับ อากาศดีนะครับ ที่พักผมก็ติดนี่เลยครับชายหาดเลยครับ ก็วิวดีนะครับหนุ่มๆสายทูพีซต้องมาที่นี่ครับ ว่าไงลูก เปียกยัง
ยังข้างหลัง
จะเปียกเปล่า เปียกไงอ้าวแล้วแต่เล่นเลย